วันนี้ก็วันที่ 27 มิถุนา พ.ศ. 2565 อีก 3 วันข้างหน้า เราก็จะทำหน้าที่ของเรา เสร็จสิ้นบริบูรณ์ เสร็จสิ้นภารกิจของเรา เรามาเกิดมา อุบัติขึ้นในโลก ก็เพื่อที่จะมาตรัสรู้ สัจธรรมความจริงของชีวิตเบื้องสูง มาตรัสรู้ความเป็นจริง ของการเกิด ความแก่ความเจ็บความตาย มาตรัสรู้เรื่องของอริยสัจสี่ เรื่องความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์การดับทุกข์ มรรควิธีปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์มาตรัสรู้กฎธรรมชาติเหตุปัจจัยในการอาศัยกันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป กฎธรรมชาติเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้มันจึงเกิดตามมาเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้นี้มันจึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้นี้จึงดับกัน ไปตามกันไปเรียกว่า <coughs> มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยกัน เพราะมีสังขารการปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณความรู้สึกจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปขันธ์ห้าการหมุนเวียนเกิดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิด <coughs> อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจภายใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส กายอารมณ์สัมผัสภายนอกจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิด ผัสสะการกระทบสัมผัสกันของสภาวะธาตุร่างกายภายในสภาวะดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณภายในสภาวะดินน้ำไฟลมอากาศกับโลกภายนอก และใจสภาวะจิตปรุงแต่งกันเกิดเป็นวิญญาณเกิดความรู้สึกเกิดการกระทบกระทั่งของ กายของใจของจิตเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งกันเรียกว่ามันเกิดผัสสะเกิดการกระทบสัมผัสกัน <coughs> จึงเป็นเหตุให้เกิดเวทนาคืออาการความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยๆอุเบกขากับการกระทบกับการสัมผัสเรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยกันให้เกิดตัณหาคือความอยากความต้องการความดิ้นรนทะยานอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากไม่ได้อยากไม่มีอยากไม่เป็น จึงเป็นเหตุให้เกิดอุปทานความยึดมั่นในตัวตนยึดมั่นในความได้ความมีความเป็นยึดมั่นในความไม่มีความไม่เป็นยึดมั่นในกายในเวทนาในจิตในธรรมยึดมั่นเรื่องของกายใจจิตเรียกว่ามันเป็นอุปทาน จึงเป็นเหตุให้เกิดภพที่เกิดที่ตั้งของอายตนะจิตใจวิญญาณจึงเป็นเหตุให้เกิดชาติการอาศัยกันร่วมกันเกิดชดใช้กรรมร่วมกันจึงเป็นเหตุให้เกิดความ เสื่อมคือเกิดชรา ความเสื่อมความแปรปรวน เปลี่ยนแปลงของสภาวะธาตุร่างกาย มีความแก่เจ็บตายของสภาวะธาตุร่างกาย มีความเสื่อมความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปของสภาวะทางจิตใจ เรียกว่ามันมีความเสื่อมความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ทางจิตใจสามารถเปลี่ยนแปลงลงต่ำได้ สามารถเปลี่ยนแปลงขึ้นสูงได้ตามภพชาติที่อาศัยกันเกิดร่วมกันชดใช้กรรม อาศัยผู้รู้ผู้มีปัญญาก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่สูง อาศัยผู้หลงผู้ไม่รู้ก็จะเปลี่ยนแปลงลงในทางที่ต่ำ มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดมรณะ คือความตายความดับของสภาวะธาตุร่างกายของใจของอารมณ์ของจิตวิญญาณ เรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่ถ้าเราปฏิบัติเรียนรู้เรื่องของกายเวทนาจิตธรรม เรื่องของกายใจจิตธรรม เราก็จะรู้ความจริงว่าอะไรตายอะไรดับ อะไรเป็นสิ่งสมมุติ อะไรเป็นความจริง อะไรเป็นของหยาบๆ อะไรเป็นความจริง เราก็จะรู้จะเข้าใจด้วยตัวเอง อะไรเป็นสิ่งสมมุติ อะไรเป็นความจริง เมื่อร่างกายมันดับ อะไรที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดการเวียนว่ายในภพหน้าชาติหน้าต่อไป อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดการปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ เรียกว่าเราจะรู้ความจริงถ้าเราปฏิบัติในหนทางในหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง เหตุที่จะทำให้เราดับได้เราจะต้องดับ สังขารการปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อในหนทางในหลักการในหลักธรรมปฏิบัติของพุทธะของผู้รู้ผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวเอง เราจะต้องดับวิญญาณด้วยความรู้สึกที่ <coughs> จิตใจร่าเริงเบิกบาน เกิดปราโมทย์เกิดความร่าเริงเบิกบาน ในการดับวิญญาณความรู้สึกความบีบคั้น ในภพเบื้องล่างภพเบื้องต่ำ ด้วยการทำให้จิตใจร่าเริงเบิกบาน ด้วยการให้ทาน การรักษาศีล สมาธิสติปัญญา เราจะต้องดับนามรูปดับการหมุนเวียนเกิดด้วยปีติด้วยความอิ่มความพอในรูป ใน <coughs> เวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ในรูปตัวตนชั่วคราว ในเวทนาอาการสุขทุกข์ ในสัญญา <coughs> ใน สังขารในวิญญาณภพเบื้องล่างเบื้องต่ำปฏิบัติขึ้นไปจาก เบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบน ปล่อยความยึดมั่นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับไปเรียกว่าปล่อยอุปทานความยึดมั่นยึดติดในตัวตนไปเป็นขั้นเป็นตอน เราก็จะ ดับอายตนะคือที่อาศัยชดใช้กรรมในภพเบื้องล่างเบื้องต่ำได้ด้วยปัสสัทธิคือความสงบระงับทางอายตนะทางจิตใจวิญญาณ เราก็จะดับผัสสะดับการกระทบสัมผัสกันด้วยความสุขความเบาสบายผ่อนคลายเราไม่ไปกระทบไม่ไปสัมผัสสิ่งที่มันทำให้เราหนักสิ่งที่มันทำให้เราทุกข์สิ่งที่มันทำให้เราบีบคั้นเราก็จะดับด้วยความที่เราไม่เอาอายตนะไปสัมผัสกับสิ่งที่มันเป็นโทษเราก็จะเกิดความสุขความสบายผ่อนคลายทางร่างกายทางจิตทางใจ เราก็จะดับเวทนาอาการสุขทุกข์ด้วย สมาธิด้วยความตั้งมั่นในหนทางที่ถูกต้องเรียกว่าเราจะดับสมาธิได้ด้วยหนทางด้วยหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง เราก็จะดับ <coughs> ตัณหาความอยากความต้องการด้วยยถาภูตญาณทัศนะ คือการรู้การเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงตามที่เป็นจริงเห็นการเกิดการดับตามความเป็นจริงเห็นภพเห็นชาติเห็นชรามรณะตามความเป็นจริงเห็น กายเวทนาจิตธรรมเห็นอริยสัจสี่เห็นวัฏฏะสงสารเห็นการเกิดขึ้นดับไปเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็จะต้องมีความดับไปนี่เรียกว่าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงเรื่องของสภาวะธาตุร่างกายเรื่องของใจเรื่องของจิตเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกทางอายตนะ เราก็จะดับอุปทานความยึดมั่นยึดติดโดยการเกิดนิพพิทาเกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งปรุงแต่งสิ่งสมมุติปรุงแต่งเราเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่มันไม่มีความเที่ยงแท้จีรังยั่งยืนเกิดความเบื่อหน่ายในเป็นสิ่งที่เป็นสมมุติ เราก็จะดับ <coughs> ภพที่เกิดที่ตั้งของอายตนะจิตใจวิญญาณด้วยวิราคะคือความจางคลายออกจาก ภพที่เกิดที่ตั้งของอายตนะจิตใจวิญญาณเบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบนจนสิ้นสุดการเกิดสิ้นสุดภพสิ้นภพสิ้นชาติเราก็จะดับชาติที่เกิดที่อาศัยกันของสภาวะธาตุร่างกายของใจของอารมณ์ความรู้สึกทางอายตนะจิตใจวิญญาณด้วยวิมุตติคือความหลุดพ้นจากการอาศัยกันจากการอยู่ร่วมกันจากการปรุงแต่งกันทั้งกายหยาบทั้งรูปหยาบรูปปานกลางรูปละเอียดเรียกว่าเราหลุดพ้นจากการอาศัยกันจิตใจวิญญาณไม่ต้องอาศัยกันจิตไม่ต้องปรุงแต่งใจให้เกิดวิญญาณความรู้สึกทางอายตนะดับจิตดับใจดับการอาศัยนี่เรียกว่าดับภพดับชาติเราก็จะดับชราคือความเสื่อมความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาด้วยอาสวัคขยญาณทัศนะคือการรู้เห็น อาสวะกิเลสอย่างชัดเจนรู้เห็นเหตุเกิดของกิเลสอย่างชัดเจนรู้จักการความเสื่อมความแปรปรวนอย่างชัดเจนรู้จักการ เปลี่ยนแปลงของสภาวะธาตุร่างกายรู้จักการเปลี่ยนแปลงของใจรู้จักการเปลี่ยนแปลงของจิตธรรมชาติที่มันปรุงแต่งกันเราจะรู้จักว่าเหตุที่ทำให้เราจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวมีกิเลสตัณหา มาจากไหนเราจะรู้ว่าเหตุที่ทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งปรุงแต่งหลุดพ้นจากการอาศัยกันของกายเวทนาจิตธรรมของกายของใจของจิตธรรมด้วยเหตุไหนนี่เรียกว่าเราจะเกิดอาสวัคขยญาณคือความรู้ชัดในการสิ้นภพสิ้นชาติรู้ชัดในการประพฤติปฏิบัติจบสิ้นแล้วเราก็จะดับมรณะความตายด้วยวิชา ด้วยความรู้แจ้งของสภาวะธาตุร่างกายของใจของจิตของอารมณ์ความรู้สึกทางอายตนะรู้แจ้งจิตใจวิญญาณเรียกว่าเราจะดับการตายดับความดับด้วยวิชาด้วยความรู้ความเข้าใจในอริยสัจทั้งสี่ในวัฏฏะสงสารในเหตุปัจจัยในการเกิดและการดับปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและสายดับเราจะรู้จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างแจ่มแจ้งอย่างถ่องแท้อย่างชัดเจนชัดแจ้งเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียง เหตุปัจจัยในการอาศัยกันเกิดขึ้นและอาศัยกันดับไปตามเหตุตามปัจจัยสภาวะธาตุร่างกายดินน้ำไฟลมมันก็อาศัยกันตั้งอยู่ถ้าดินเนื้อหนังมังสาในร่างกายมันไม่มี น้ำเลือดน้ำหนองน้ำเสลดน้ำมูดน้ำเยี่ยวมันก็จะดับไปเมื่อเราไม่กินอาหารเมื่อเราไม่เอาอาหารเข้าไปในร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดับไปตามเหตุตามปัจจัยไฟความร้อนความอุ่นเผาผลาญมันก็จะดับธาตุลมเข้าลมออกมันก็จะดับเพราะมันไม่มีกำลังมันไม่มีกำลังในการอาศัยกันมันไม่มีสภาวะในการอาศัยกันในการตั้งอยู่ วินอากาศมันก็จะดับวิญญาณความรู้สึกทาง สภาวะธาตุร่างกายมันก็จะดับตามเหตุตามปัจจัยนี้เรียกว่าสภาวะธาตุร่างกาย ใจถ้าเราละโลภละโกรธละหลงด้วยการเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันก็จะหมดกิเลสมันก็จะดับกิเลสได้เพราะเราดับโลภดับโกรธดับหลงดับราคะดับโทสะดับโมหะด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สภาวะจิตมันก็มีสภาวะเป็นสัญญาเป็นความจำได้แม้รู้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนี่เรียกว่าสภาวะจิตในรูปฌานที่สี่อรูปฌานสี่เบื้องบนก็อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะนี่เรียกว่าสภาวะจิตปรุงแต่งใจปรุงแต่งกายสภาวะปรุงแต่งเรียกว่าเป็นสัญญาเป็นสภาวะจิต เป็นรูปฌานสี่อรูปฌานสี่และสัญญาเวทยิตนิโรธคือการดับสัญญาดับความจำได้แม้รู้ทางอายตนะไปเลยเมื่อเราดับสัญญาดับความจำได้แม้รู้เราก็จะไม่เกิดวิญญาณ เราก็จะไม่เกิดความรู้สึกสุขทุกข์กับสิ่งปรุงแต่งกับใจกับอารมณ์กับอายตนะสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกายอารมณ์สัมผัสเราก็จะดับวิญญาณดับความรู้สึกได้เรียกว่าสัญญาเวทยิตานิโรธคือการดับสัญญาและความรู้สึกทางอายตนะนี่เรียกว่าสภาวะจิต สิ่งที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็มาตรัสรู้เรื่องนี้เรื่องสภาวะธาตุร่างกายเรื่องของใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกนึกคิดต่างๆเรื่องของการเกิดการดับสิ่งปรุงแต่ง พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็มาตรัสรู้ธรรมชาติเหล่านี้สิ่งที่เราตรัสรู้ด้วย การเจริญมรณสติปัฏฐานก็คือการมีสติระลึกถึงความตายระลึกถึงความดับของสภาวะธาตุร่างกายดับความยึดมั่นยึดติดเป็นขั้นเป็นตอนไป ดับธาตุดินเนื้อหนังเอ็นกระดูกดับธาตุน้ำน้ำเลือดน้ำหนองน้ำมูดน้ำเยี่ยวน้ำเสลดดับธาตุไฟความร้อนความอบอุ่นเผาผลาญในร่างกายดับความยึดมั่นยึดติดในลมเข้าลมออกดับความยึดมั่นยึดติดในอากาศในวิญญาณธาตุนี่เรียกว่าระลึกถึงความตายความดับของสภาวะธาตุร่างกายระลึกถึงความดับของใจของอารมณ์ความรู้สึกทางอายตนะ ดับโลภดับโกรธดับหลงด้วยการเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาชั้นโลกิยะขึ้นสู่ชั้นโลกุตระเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไป เราก็ระลึกถึงความตายความดับของสภาวะจิตคือการดับปล่อยวางความยึดมั่นยึดติดที่ไม่มีสมาธิที่ไม่มีความตั้งมั่นด้วยการเจริญสมาธิคือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่จนถึงฌานที่9คือสัญญาเวทยิตานิโรธสัมมาสมาธิเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไปโดยการเจริญทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในทางสายกลางมีสติระลึกรู้ตัวอยู่ในทางสายกลางใจของเรารับรู้อยู่ในทางสายกลางคือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความคิดออกจากกามคิดออกจากโลภจากโกรธจากหลงคิดออกจากความพยาบาทเบียดเบียนคิดเข้าหาเนคขมะคิดเข้าหาความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคิดปล่อยคิดวางคือสัมมาวาจาคือพูดจาให้มันถูกต้องชอบธรรมไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไม่กระทบกระทั่งผู้อื่นไม่ทำให้ โกหกหลอกลวงผู้อื่นไม่เพ้อเจ้อส่อเสียดไม่คำหยาบไม่พูดจาเลี้ยวไหลในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ไม่เห็นสัมมากัมมันตะก็คือทำการงานให้มันถูกต้องชอบธรรม ทำ ไม่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนสัมมาอาชีวะก็คือเลี้ยงชีพถูกไม่ทำให้ ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้ผู้อื่นลำบาก เรียกว่ามันเป็นสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะก็คือเพียรละบาปเพียรสร้างบุญ เพียรเจริญกุศลให้มันถึงพร้อมเพียรละโลภละโกรธละหลงเพียรเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสัมมาสติก็คือมีสติระลึกรู้ตัวเห็นการเกิดการดับของสภาวะธาตุร่างกายของใจของสภาวะจิตอยู่เป็นประจำนี้เรียกว่าสัมมาสติระลึกรู้ตัวในสิ่งที่ตัวเองทำระลึกถึง ดีถึงชั่วระลึกถึงถูกถึงผิดระลึกถึงคุณถึงโทษระลึกถึงเหตุถึงผลระลึกถึงประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นี่เรียกว่าเป็นสัมมาสติคือให้เรามีสติระลึกถึง เหตุถึงผลที่มันจะตามมาระลึกถึงการเกิดการดับในการอาศัยกันในการอยู่ร่วมกันสัมมาสมาธิก็คือมีความตั้งมั่นที่ถูกต้องของสภาวะธาตุร่างกายของใจของจิตของธรรมชาติที่มันปรุงแต่งกันให้อยู่ในหนทางสายกลางไม่เข้าไปยึดติดในความมีความได้และก็ไม่ไปยึดติดความไม่มีความไม่ได้อะไรจะมีก็ให้มันเกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยอะไรมันจะไม่มีก็ให้มันไม่มีไปตามเหตุตามปัจจัย นี่เรียกว่าสิ่งที่เรามาตรัสรู้ก็มาตรัสรู้สิ่งนี้ด้วยการเจริญมรณสติเราระลึกถึงความตายความดับอยู่เป็นประจำในจิตในใจของเราไม่เคยปล่อยไม่เคยวางการระลึกถึงความตายเมื่อเจริญมรณสติเป็นประจำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่ก็คือการมีสติตามดูกายในกายการมีสติตามดูเวทนาในเวทนาการมีสติตามดูจิตในจิตการมีสติตามดูธรรมในธรรมชาติที่มันอาศัยการเกิดอาศัยการดับเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนี้เรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์โพชฌงค์ทั้งเจ็ดก็จะบริบูรณ์ตามมาคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์นี้เรียกว่าเราจะเจริญเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไปสิ่งที่เราตรัสรู้ก็คือมรณสติการระลึกถึงความตายความดับอยู่เป็นประจำระลึกถึงความตายความดับของสภาวะธาตุร่างกายของใจของอารมณ์ของจิตอยู่เป็นประจำเราจึงรู้จึงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงทั้งภายในของเราและสิ่งภายนอกเรารู้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้งอย่างชัดเจนอย่างชัดแจ้งในสิ่งปรุงแต่งในการปรุงแต่งเพราะฉะนั้น เรามาตรัสรู้เราก็เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวเองทั้งภพเบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบนทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งมนุษย์ทั้งเทวดากามภพทั้งรูปพรหมอรูปพรหมทั้งพระอริยบุคคลนี้เรียกว่าเราเป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเองเราเห็นวัดบ้านวัดป่าเราเห็นปฏิปทาของการปฏิบัติของพระวัดบ้านพระมหานิกายเราเห็นการปฏิบัติของพระวัดป่าพระธรรมยุตเรา เป็นผู้ไปศึกษาไปเรียนรู้ การ อยู่การเป็นของภิกษุเหล่านั้น เราจึงรู้จึงเข้าใจเหตุเกิดของพระพุทธศาสนาเรารู้เราเข้าใจเหตุเกิดของ การมาบวชการประพฤติพรหมจรรย์ของแต่ละที่แต่ละแห่งมหานิกายธรรมยุตมันก็เป็นเพียงแค่สมมติที่พวกเขาแต่งตั้งขึ้นมาอาศัยปรุงแต่งกันไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นนิกายนั้นนิกายนี้วัดบ้านวัดป่าเป็นที่อยู่ที่อาศัยของเขาเป็น เราเป็นพรรคเป็นพวกเป็น ถือตัวถือตนไปตาม พรรคตามพวกเรียกว่าเป็นมหานิกายเป็นธรรมยุตแบ่งแยกกันปกครอง เราเข้าไปเรียนเข้าไปศึกษาเราก็ เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่สมมุติที่พวกเขาถือกันขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยสิ่งที่เราตรัสรู้ก็คือเรามาตรัสรู้ด้วยตัวเองด้วยมรณสติคือการระลึกถึงความตายภายในจิตในใจของเราอยู่เป็นประจำนี่เรียกว่าเราเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเองไม่ได้ตรัสรู้ตามใครไม่ได้ตรัสรู้ตามผู้อื่นเรียกว่าเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาที่แท้จริง เราก็จะรู้จะเข้าใจว่าอะไรที่มันเป็นสาระ อะไรที่มันไม่ใช่สาระที่แท้จริง สิ่งที่มันไม่มีสาระไม่ใช่สาระที่แท้จริงก็คือการปรุงแต่งพิธีกรรม เวทมนต์คาถารดน้ำมนต์ด้ายสายสิญจน์เป็นที่พึ่งที่อาศัยให้คนชั้นปุถุชนที่ยังหลงไหลงมงายไม่มีสาระไม่มีแก่นสารในชีวิตที่แท้จริงพึ่งพาไป รู้สึก ดีไปชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นเขายังยึดมั่นยึดติดอยู่ในความดีหรือหลงอยู่กับสิ่งปรุงแต่งหลงอยู่กับสิ่งที่หลอกลวงกันไปแค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่มีแก่นสารไม่มีสาระที่แท้จริง ถ้าเราเกิดปัญญาเกิดความรู้ที่แท้จริงเราจะรู้เราจะเข้าใจว่าอะไรมันเป็นสาระอะไรมันไม่ใช่สาระที่แท้จริงเพราะฉะนั้น ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในขั้นชั้นโลกุตระชั้นพระอริยบุคคลก็จะรู้ว่าอะไรมันเป็นสาระอะไรมันไม่ใช่สาระอะไรมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรเป็นความหลงงมงายอะไรเป็นปัญญาที่แท้จริงอะไรเป็น ความหลงอยู่ในชั้นปุถุชนชั้นกามภพชั้นผู้ที่หลงโลกหลงสงสารหมุนไปตามกระแสโลกหมุนไปตามกระแสอายตนะปรุงแต่งอะไรเป็นกระแสของโลกุตระอะไรเป็นกระแสของพระอริยบุคคลผู้ดับตัวตนออกจากสิ่งสมมุติผู้ไม่หลงผู้ไม่ถูกหลอกผู้ไม่ถูก มิจฉา ผู้ไม่มีความเห็นผิดผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วผู้ที่ปล่อยวางมิจฉาทิฏฐิคือพวกที่ยังเห็นผิดเห็นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทำให้ตัวเองได้สุขได้ทุกข์เห็นว่าคนโน้นคนนี้มาบันดลบันดาลให้ตัวเองได้สุขได้ทุกข์เห็นว่าผู้นั้นผู้นี้มาบันดาลให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาด้วยการอ้อนวอนด้วยการขอด้วยการบูชาด้วยการไม่ที่ตัวเองไม่ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนี่เรียกว่ามันเป็นมิจฉา ทิฏฐิคือความเห็นผิดแต่พวกที่เป็นสัมมาทิฏฐิจะต้องเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยมันมีเหตุมีปัจจัยในการอาศัยกันในการสนับสนุนกันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้น ผู้ที่มีปัญญาที่แท้จริงก็จะรู้จะเข้าใจว่าอะไรเป็นสาระอะไรไม่ใช่สาระอะไรเป็นสิ่งปรุงแต่งอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ถูกปรุงแต่งอะไรอยู่เหนือดีเหนือชั่วอะไรรู้จักดีจากชั่วอะไรหลงอยู่กับดีกับชั่วอะไรหลงอยู่กับโลกสมมติอะไรอยู่เหนือโลกสมมติอะไรอยู่เหนือสิ่งปรุงแต่งเพราะฉะนั้นการจะเจริญปัญญาให้ถูกต้องที่ถูกทางที่สูงที่สุดในพระพุทธศาสนาก็คือการเห็นสัจจะการเห็นความจริงได้ด้วยตัวเองอย่าไปหลงเชื่อผู้อื่นเพราะการเชื่อผู้อื่นเราจะถูกหลอกได้ทุกเมื่อถูกหลอกให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทอง ถูกหลอกให้เสียทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยที่ไม่เกิดประโยชน์โดยที่ไม่เกิดความ รู้ความเข้าใจและหลุดพ้นจากความทุกข์ที่แท้จริงแต่ถ้าเราเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในหลักการเชื่อในหนทางที่แท้จริง เราจะไม่ถูกหลอกเมื่อตายเราก็จะได้ไม่ต้องไปตกต่ำในภพเบื้องล่างภพเบื้องต่ำที่มันมีแต่ความหลงงมงายมีแต่ความทุกข์ความบีบคั้นถึงตายเราก็จะได้ตายในที่สูงไปเกิดในชั้นโลกุตระชั้นพระอริยบุคคลผู้ไม่มีความทุกข์ความลำบากบีบคั้นคับแค้นผู้ที่มีปัญญาเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงนี่เรียกว่า ถ้าเราเกิดปัญญาที่แท้จริงเราจะรู้จักอะไรเป็นสาระอะไรไม่ใช่สาระอะไรเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกคนให้สุขให้หลงดีใจไปวันๆอะไรเป็นความจริงที่ทำให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ที่แท้จริงเรียกว่าเราจะต้องรู้จักแยกแยะรู้จักพิจารณาให้มันแยบคายอย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ไม่เห็นโดยเชื่อด้วยความงมงายเราจะต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองกล้าที่จะพิสูจน์กล้าที่จะปฏิบัติได้ด้วยตัวเอง เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยในการอาศัยกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่มีปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงได้ด้วยตัวเองอย่าไปหลงเชื่อความงมงายอย่าไปหลงเชื่อสิ่งที่ มีคนมาบอกว่าสิ่งนั้นจริงสิ่งนี้ไม่จริงเราจะต้องเชื่อในความเป็นจริงที่เรา จากการคิดพิจารณาใคร่ครวญและปล่อยวาง สิ่งปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัยได้ด้วยตัวเองแค่นั้นนี่เรียกว่าเราจะต้องลงมือปฏิบัติได้ด้วยตัวเองหนังสือที่เราเล่าเรียนมาทั้งพระไตรปิฎกทั้งพุทธวจนะถ้าเราปฏิบัติตามเราจะรู้เราจะเข้าใจว่าอะไรเป็นความจริงอะไรไม่ใช่ความจริงอะไรเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรเป็นความจริงอะไรเป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นอำนาจที่แท้จริงสภาวะทางจิตทางใจที่มีฤทธิ์มีอำนาจเป็นอย่างไรสภาวะทางจิตใจปรุงแต่งมันเป็นอย่างไรวิญญาณความรู้สึกการเวียนว่ายตายเกิดเป็นอย่างไรเราจะรู้เราจะเข้าใจด้วยตัวเองแต่ถ้าเราไปเชื่อจากตำรามันก็จะมีแต่ความลังเลสงสัยอยู่ในจิตในใจไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นการเจริญปัญญาที่แท้จริงคือการเห็นว่าอะไรเป็นสาระอะไรไม่ใช่สาระที่แท้จริง